ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท ที โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม สำหรับวันนี้มาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับดิฉันอุศนีค่ะยังคงมีประเด็นของท่าอากาศยานนานาชาติเบตงมาให้ติดตามรับฟังกันค่ะประชาชนชาวอำเภอเบตงมั่นใจสายการบินจะกลับมาเปิดให้บริการได้ในเร็ววันรองรับการท่องเที่ยวในพื้นที่พร้อมระบุว่าช่วงเทศกาลจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากขณะที่สายการบินเตรียมไฟล์นำสื่อและเอเจนซี่โปรโมทการท่องเที่ยวในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้จากกรณีสายการบินนกแอร์แจ้งผู้โดยสารที่จองตั๋วไว้ยกเลิกเที่ยวบินเบตงดอนเมืองในวันพุธที่ สิบหก และวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้หลังเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ได้ไม่นานในวันนี้ที่เคาน์เตอร์นกแอร์ภายในท่าอากาศยานเบตงได้หยุดให้บริการทำให้ผู้ที่เปิดจองตั๋วล่วงหน้าได้มีการติดต่อสอบถามไปที่สายการบินนกแอร์ด้านนายบริพัตรคงคาอายุ ห้าสิบแปด ปีหนึ่งในผู้ที่มีความตั้งใจที่จะจองตั๋วเพื่อใช้บริการสายการบินนกแอร์เพื่อเดินทางไปยังกรุงเทพเปิดเผยว่าโดยส่วนตัวมีความตั้งใจในการใช้บริการของสายการบินนกแอร์เพื่อเดินทางโดยได้เข้าไปจองในระบบปรากฏว่าทางสายการบินแจ้งกลับมาว่ากำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาเส้นทางก็เข้าใจว่าเป็นช่วงแรกๆของการให้บริการอาจจะมีปัญหาซึ่งที่ผ่านมาเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ที่อยู่กรุงเทพได้จองไปแล้วทางสายการบินโทรแจ้งยกเลิกและได้ทำเรื่องขอคืนเงินแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยโดยส่วนตัวคิดว่ามีคนที่ใช้บริการถ้าเป็นช่วงเทศกาลน่าจะมีผู้ใช้บริการจำนวนมากสายการบินก็ไม่อยากจะประสบปัญหาขาดทุนส่วนเรื่องของราคาคิดว่าชาวเบตงเฉพาะกลุ่มพร้อมใช้บริการแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดคนที่มีความพร้อมรับได้ขณะนี้จองไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรซึ่งต่อไปคิดว่าการใช้บริการสายการบินน่าจะดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลาเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ในเรื่องของการเดินทาง
ก็คือว่าตั้งใจว่าจะไม่ต้องนั่งรถไฟหาดใหญ่อะก็ถือว่าสะดวก ก็คิดว่าถ้า ช่วงเทศกาลก็น่าจะมีผู้ใช้บริการเยอะครับ ในกลุ่มเพื่อนๆก็เขาก็อยากจะใช้บริการฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่า โดยรวมนี้ผู้ใช้บริการจะเยอะหรือเปล่า
ขณะที่บรรยากาศในตัวเมืองเบตงเศรษฐกิจในพื้นที่ยังคงขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนักท่องเที่ยวยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวมีการจับจ่ายซื้อของตามปกติล่าสุดทางเพจของนกแอร์มีการประกาศแจ้งผ่านเพจว่าในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้จะมีการบินไฟล์สำหรับเอเจนซี่นกแอร์จะช่วยสนับสนุนฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนายพิบูลว่องศรีอุดมพรอายุ สี่สิบห้า ปีพ่อค้าเปิดเผยว่าการยกเลิกตั๋วเที่ยวบินผู้โดยสารเบตงดอนเมืองคาดว่าไม่คุ้มทุนของสายการบินที่มียอดการจองตั๋วน้อยทั้งนี้ส่วนหนึ่งน่าจะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเเก้า รวมทั้งสภาพอากาศในพื้นที่เบตงที่มีฝนตกส่งผลถึงการท่องเที่ยวในพื้นที่อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวเบตงกันและคาดว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลเชงเม้งเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนรวมทั้งการเปิดประเทศก็จะทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้นประชาชนจะใช้ทางเลือกในการเดินทางโดยการบินมากยิ่งขึ้น
เขาอาจจะคาดว่าไม่ไม่คุ้มในในช่วงนี้ไงเพราะว่าเหตุการณ์มัน เกี่ยวกับโรคระบาดด้วยและอีกอย่างสภาพอากาศนี่ก็สำคัญนะฮะ ช่วงสงกรานต์ก็จะเยอะเชงเม้งก็จะเยอะเชงเม้งนี่ก็จะประมาณสักเป็น อย่างน้อยก็ประมาณสองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์แล้วก็ช่วงปีใหม่ช่วงตรุษจีนเงี้ย ก็ก็เยอะ เยอะเหมือนกันยิ่งถ้าเปิดประเทศแล้วถ้าเกิดไม่มีปัญหาเรื่องโรคระบาดเนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยดีขึ้นมากก็คือถ้าเกิดราคาที่สูงไปเนี่ย เขายอมจ่ายได้เพื่อซื้อเวลาที่หายไป สองถึงสาม ชั่วโมง
ซึ่งล่าสุดทางกรมท่าอากาศยานได้ประสานสายการบินนกแอร์เร่งชี้แจงผู้โดยสารกรณียกเลิกเที่ยวบินเส้นทางดอนเมืองเบตงตามที่สายการบินนกแอร์ได้ยกเลิกเที่ยวบินเส้นทางดอนเมืองเบตงดอนเมืองในวันที่ สิบหก และ สิบแปด มีนาคมซึ่งกรมท่าอากาศยานได้ประสานกับสายการบินนกแอร์ถึงสถานการณ์ดังกล่าวแล้วโดยสายการบินนกแอร์ยืนยันว่าพร้อมจะทำการบินเส้นทางดังกล่าวแน่นอนและวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้จะเป็นการเปิดเที่ยวบินไฟล์พิเศษในการโปรโมทการท่องเที่ยวเบตง
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้